คุณได้ขึ้นรถไฟอีกรอบหนึ่งนะถ้าเกิดเจอสิ่งผิดปกติก็ตบมันซะแต่ถ้าเกิดไม่เจอก็เดินออกไปเรื่อยๆจนถึงรถคันที่8มาครับทุกคนครับครั้งนี้ผมขอมาแก้มือหน่อยนิดนึงนะเพราะว่าครั้งที่แล้วเละเทะไม่เป็นท่าเลยรอบนี้เรามีวิชามากขึ้นแล้วทุกคนครับเอ้ยแต่ว่ารอบนี้ มันดูปกติอะไรวะมันเลยเริ่มยากไม่ต้องตะโกนไม่ต้องตะโกนไม่ต้องตะโกนเดี๋ยวเจ็บคอกันโอ้ไม่ถูก อ๋อ เดี๋ยวนะอะไรวะเฮ้ยเดี๋ยวขอดูอีกทีนึงนะดูจากคนแรกเลยผมก็ปกติตาก็ดูดีขาปกติไม่เห็นมีอะไรเลยเนี่ยผมก็ปกติอะไรวะแต่คนหมูมันบินไปแล้วนะ คนนี้เปล่าไม่มีนะคนนี้ไม่ได้นั่งอะไรวะน่าจะปกติแหละใช่ ใช่
แน่
ฮะสองรอบแล้วนะเฮ้ยมองมารอบนี้มองมานิ่ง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 นี่หว่าเอาอย่างเงี้ยมันเล่นมุกแกมันจะเล่นมุกกับเราอีกแล้วทุกคนเอ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมว่ามัน ทำตาไหมทำตาไม่ทำตาเว้ย ทำไมอะเฮ้ยเดี๋ยวนะอ๋อนี่ไงโอ้โห โอ้โหเสื้อ นี่ไงเสื้อแขนสั้นมาเสื้อแขนยาวได้ไงล่ะ ขาที่สองครับ ไปแล้วหนึ่งอ่ะแล้วรอบนี้ขี้แย รอบนี้ขี้แยตาปกตินะผมก็ปกติใช่ไหม เฮ้ยรอบนี้ของจริงเฮ้ยรอบนี้ของจริงแขนก็ดีนะแขนเป็นฟอขอเป็นมือได้ไหมไม่ได้นะรอบนี้ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยว่ะหนูอยากกลับบ้านนะแม่หนูอยากกลับบ้านมันเก่งเหรอมันเก่งปกติ เฮ้ยเดี๋ยวตาลายเหรอเฮ้ยผมเห็นคนยิ้มนะเมื่อกี้ไม่เปล่าไม่มั้งตาลายวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวได้ทีนี้ทีนี้ วนกันมา ไอ้คนสุดท้ายเนี่ยไม่ยิ้มนะเหมือนจะเห็นฟันเลยอ่ะหรือว่าคิดไปเองวะเนี่ยเดี๋ยวไปใกล้ๆดิไม่ผมว่าปกติปกติครับ ผมไม่ผมเรา3แล้วนะ โอ้ยชิวเกมง่ายๆเฮ้ยรอบนี้ไม่หันแฮะขาเป็นยังไงบ้างสบายก็ไม่เห็นมีอะไรเลยนี่โอ้วะ เพราะมันโอ้วะถ้ามันดูแบบ ผมว่าปกติจริงปกติสั้นๆเลย ฮะ อย่างวะเนี่ยเฮ้ยรอบนี้หันมาเฮ้ย เมื่อกี้ผิดอะไรอ่ะไม่มันเช็คหมดแล้วนะผมก็ดีนะผมก็ปกติยืนก็เฉยๆไม่ยกขาไม่อะไรเลยอ๋อ รอบนี้เห็นนะผูกเชือกรองเท้าว่า ครั้งที่สองวนลูปท่านผู้โดยสารโปรดทราบณขณะนี้ จะถึงชานชาลาที่ ท่าน้ำนนท์ท่านใดจะส่งต่อเรืออย่าลืมใส่เสื้อชูชีพด้วยล่ะ ไม่เกี่ยวเลยมันมีด้วยเหรอวะ BTS ไปถึงท่าน้ำนนท์ทำไมวะรอบนี้ เดี๋ยวดูอีกทีดิ ผมไม่ชัวร์ว่ะอ๋อ เฮ้ยหลอกผมไม่ได้หรอกนะไม่ต้องตะโกนทุกคนครับเดี๋ยวเจ็บคอผมเห็นแล้ว ไปดีครับคันที่3กล้ามผมใหญ่ขึ้นเยอะเฮ้ยรอบนี้นั่งสมาธิอ่ะอ๋อเรื่อง วอดเฮ้ย เดี๋ยวนะแป๊บนึงไปฮะอ๋อตั้งแต่ยิ้มแล้วนี่หว่านี่ไง roller test roller test ผมมาคันที่4นะครับผม ไปครับรอบนี้สลับกันนะ อะไรวะ เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วพออย่างเงี้ยเอาอีกแล้วปกติบ่ เฮ้ยหรือว่าตัวมันผอมกว่าป่ะหรือเปล่าวะไม่กล้าไม่มั่นใจเลยขาขยับไหมไม่นะไม่นะอันนี้มันอาจจะเป็นแบบคลื่นของ การขยับของรถเฉยๆไม่ชัวร์ว่ะปกติไม่มีอะไรซ้ำเลยนะทุกคนไอ้นี่นั่งห่างก็ไม่เกี่ยวนะที่นั่งห่างก็ไม่เกี่ยวนะคือมันแค่แบบถ้าเกิดไม่ปกติก็จะเป็นแบบหนึ่งคนที่เป็นเลขคี่เลยอะยิ้มไหม ไม่ยิ้ม ยิ้มป่ะไม่มีเว้ยไม่มีอะไรที่เป็นไปได้คันที่5คันที่4คันที่4คันที่5คันที่5ไปเฮ้ย มาป่ะรอบนี้ครับ ยิ้มกันต่อเนื่องยิ้มกันต่อเนื่องรอบนี้เอ๊ะเฮ้ อะไรวะ อะไรวะแป๊บหนึ่งนะผมเดิมนี่หว่าขาก็เหมือนเดิมนะไม่ขยับเลยอ่ะหัวก็ไม่ขยับดูดิผมตามไปแล้วนะเดี๋ยวไม่ขยับเห็นปะอะไรวะเฮ้ยแปลกแฮะปากผมว่าปาก ไปแล้วปากนี้อะไรวะ ทำไมมันสองรอบติดมันไม่มีความเป็นไปได้หรอกไม่มีคดีไหนที่นักสืบโมริโคกระบือตรงไหนวะตรงไหนวะตรงไหนดีตรงไหนดีไม่มีหรอกผมว่าชัวร์ 100% ไป เอ๊ะพี่ตรงไหนวะอะไรวะเนี่ย คันที่1กูว่ารูปอีกแล้ว รอบนี้มีผมที่เหมือนกันนะเป็นผมทรงลายตัวเอ็มเฮ้ยเดี๋ยวฮะแน่มีขยับคอด้วยนี่ ขู่เลยชั้นที่สองครับไปก็ต่อครับ รอบนี้สบายๆนะอย่าหลับตานะเฮ้ยโหถ้ารอบนี้ไม่เห็นก็ถือว่าพลาดแล้วแหละมันชัดเจนขนาดนี้ เราจะไปตั้งวงกันที่รถไฟฟ้ามหาท่าน้ำนนท์เรามีขี้แยเฮ้ยตาเหล่ขี้แย2 คนแล้วนะ3 คนแล้ว4 คน5 คน6 7เฮ้ยเอาอีกแล้ว พอมาอย่างนี้เอาอีกแล้วมันไม่ชัวร์ว่ะทุกคนมันเหมือนกันหมดเลยอะอะไรที่ผิดพลาดมันจะง่ายเสมอนะแต่พออะไรที่มันยากขึ้นปวดหัวครับขอวิเคราะห์ก่อนนะนิดนึงเดินไปก่อนเดินไปครับไม่มีอะไรที่โมริโคกระบือจะสามารถ แก้ไขไม่ได้นะใครคือคนร้ายกันแน่ต้องโดนยาสลบก่อนไม่มีไง มีแต่ ไม่มีเว้ยทำไมวะน้ำลายกระจายเลยดิทำไมวะทุกคนทำไมผมหาไม่เจอครับผมว่ามันปกติปกติไปเดินคันที่2คันที่4 มาเว้ยรอบนี้ใส่ผ้าแฮะใส่กระโปรงสิ ไม่หันด้วยนะทุกคนเป็นกระโปรงที่ไม่หันด้วยว้าแล้วมาอยู่อะไรคนเดียวนะเนี่ยอาจจะเป็นที่แขน ก็ไม่ใช่เว้ยสองขั้นติดเลยนะ เอ้ยผมเปล่าผมก็ไม่ใช่คนเนี้ย ไม่มีเว้ยขา ขยับขยู่ป่ะ ขยับขยยไม่สั่นนะ มาไหมมาไม่มาเว้ย ปกติเชื่อผมดิคันที่6ไปคันที่5ไปไปเดินไปคันที่5ไป พี่ตรงไหน พี่ตรงไหน พี่ตรงไหนครับไม่เมื่อกี้เช็คแล้วนะเฮ้ยคนนี้ชัดเจนที่สุด อย่ามากลับคันที่1ใหม่ดิเกมมันจะจบตอนไหนครับเนี่ยคันที่2ไปครา2เฮ้ยรอบนี้ยิ้มเฮ้ยรอบนี้ไม่ยิ้มชัดเจนที่สุดเห็นไหมคอเอียงคอเบี้ยวตาเหล่ สถานีต่อไปท่าน้ำนนท์ ไปครับ นั่นนะมาเท่ยังยิ้มไม่มีนะ ปกติป่าวะ เอาแยะไม่ชัวร์เว้ยถ้าใครผิดปกติสุดน่าจะเป็นเรามั้งตัวสีแดงเนี่ยเท้ามันงอนนะทุกคนเท้างอนนะมียิ้มไหมแล้วแบบเนี้ย เล็กๆน้อยๆไม่มีเว้ย นิ่งกิ๊บอะไรวะ <laughs> มาเจอดีกว่า แขนโดเรมอนเปล่าไม่มีนะยิ้มให้กับฉันหน่อย โอ้โหไม่ต้องเสือผมกดเฮ้ยอาจจะไม่ใช่ก็ได้โอ้ใช่เว้ยตกใจอาจจะเป็นคนต่อไปอาจจะมีคิ้วขมวดอย่างนี้ไงดวงขมวดอ่ะอันนี้ร้องไห้เดี๋ยวแป๊บนึงนะทุกคนครับผมยังไม่ชัวร์อาจจะคนอื่นก็จะเห็นไหมเมื่อกี้ผมรีบตัดสินใจเร็วไปหน่อยเกือบแล้ว แต่รอบนี้ เอาละครับมีคนที่พิสดารอยู่นะใครวะยิ้มไหมยิ้มให้กับฉันหน่อย
แค่หึงเล็กน้อย
ไม่มีเว้ยนั่งนิ่งตัวตรงเหมือนกันเดะเลย ทุกอย่างมันใช่อ่ะ ชิบเป่งละอย่างเงี้ยเราไม่ชอบเลยเดี๋ยวดูดิ อาจจะมีฟันเปล่าวะไม่มีฟันนะทุกคนไม่มีฟันนะปกติเนี่ยผมว่าปกติหรือจะมีคิ้วก็มีคิ้วนะ ปกติครับผมมีป่ะอาจจะเป็นที่ผมก็ได้นะมันมีจออะไรเงี้ยไม่มีนะไปนะไปครับ เกมวีจบไม่ได้ ตรงไหนอะเมื่อกี้ เอ้ยเครียดแล้วนะเครียดแล้วห่างขาห่างขา ห่างขาไม่ห่างใจห่างใจไม่ห่างเธอห่างเธอไม่ห่างรักห่างเราไม่จุกรูมานั่งสมาธิรอบนี้สวย เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมว่าเขาอาจจะเล่นที่ขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวาป่ะอาจจะขาไม่เหมือนกันเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยจริงปะเนี่ยโอ้โหตาแทบไม่ดีมียืดคอลอยได้เหรอโอ้โห ดีนะกลับมาก่อนเอาและเกมมันเริ่มจะไม่ง่ายแล้วทุกคนครับเพราะว่า anomaly มันจะหมดแล้วนะชานชาลาหมายเลข8 P station ตาเปล่าเป็นที่ตาไหมตาทุกคนเห็นตาไหมตาไม่เหมือนกันตาไม่เหล่เท่ากันรอบนี้มันเหมือนกันวะ วัดจมูกอะปากผมตาอะไรอีกอะรองเท้ากางเกงเฮ้ยมันเหมือนกันวะ เฮ้ยเดี๋ยวไปปุ๊บขึ้นที่หนึ่งเฮ้ยท่าน้ำนนท์ไม่เห็นจริงเหรอเออไม่เห็นไหนอะนี่ไงไหนก็นี่ไง ผมว่าไม่มี เหมือนกันเพราะว่าครั้งที่แล้วอาจจะผิดครั้งแรกจะไม่เหมือนไงครั้งนี้อาจจะเหมือน ผิด มีใครเห็นบ้างไม่ต้องตะโกนนะผมเห็นแล้วเชือกรองเท้าอยู่ตรงนี้เลยจะเจ็บคอ ถูกแล้วเจ็บคอกันไม่ต้องตะโกนเอาหวังดี ผมจะโกนได้คนเดียวมันอยู่ตรงนู้นน่ะเออผิดได้ไงวะอ่ะรอบนี้พนมมือครับอ่ะมา เฮ้อหลอกใครไม่ได้หลอกเราเหรอรอบนี้เอาอีกแก ผมไม่ละเชาะอ๋อโอ้โหโอเคครับเอาของง่ายๆมั้งของง่ายๆมั้งนะของง่ายๆหน่อยครับง่ายๆหน่อยครับของง่ายๆหน่อยครับแล้วที่4ครับผมชานชาลาที่4 PlayStation 4ถ้าคุณสนใจจะไปต่อท่าน้ำนนท์ผมเห็นแขนซื้อ มันมีแขนสั้นแล้วก็แขนเกือบสั้นด้วยนะ สั้นกลางๆรอบนี้ยังไง รอบนี้อะไร เฮ้ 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 เฮ้อย่างวะเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะผมเห็นอะไรแวบๆแวบๆที่แวบๆจริงๆแล้วมันรู้สึกว่ามันจะยิ้มเปล่าวะอาจจะไม่ใช่จอนไหมจอนไม่จอนนะตื้อตื้อตื้อแล้วมันจอนซีน่าเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยโอ้โห Pro Max เหรอ Pro Max mini คันที่6ครับผมมาละ รอบนี้ iPhone เดียวครับ iPhone จอเดียวกล้องเดียวเฮ้ยอย่านะเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะโทรศัพท์ไหมโทรศัพท์ไหมโทรศัพท์ไม่มีนะ ไม่มีนะ เขย่งเท้าอะไรเปล่าวะ เฮ้ยอย่างเงี้ยไม่ชอบเลยอย่างเงี้ยนนท์ไม่ชอบท่าน้ำนนท์ไม่ไหวแล้วเฮ้ยถ้ากลับไปเป็นหมายเลขหนึ่งนี่เครียดเลยนะ หลายรอบแล้วนะเฮ้ยลงเกงเกงเปล่า กางเกงไม่ใช่กงเกงทรงเสื้อไม่ใช่ทรงแสกยิ้มปะวะไม่ยิ้มนะทุกคนยิ้มเงี้ย มีไหมคนที่ยิ้มไหมถ้าเล็กน้อยก็ยังดีนะ ขอให้พี่ได้ภูมิใจไม่ภูมิใจเลยวะปกติไม่มีผมหยุดยืนแล้วนะทุกคนครับดูเช็คแล้วดีๆรอบที่ไม่สั่นมือไม่ได้สั่นนะทุกคนถ้ามันสั่นมันจะเห็นชัดเลยว่าจะขยับอย่างเงี้ยแต่นี่มันเป็นแค่ภาพขยุกขยุยขมุกขมัวไม่ปกติ เลิกดีไหม <laughs> เลิกเล่นดีไหมเลิกเล่นดีเหอะเฮ้ยเมื่อกี้มัน ต่างกันยังไงวะหลายรอบแล้วนะผมไม่โอเคแล้วเฮ้ยรอบนี้ก็เหมือนกันเนี่ยโทรศัพท์เหมือนกันเด้เลยอะไม่ต้องตะโกนไม่ต้องตะโกนเดี๋ยวเจ็บคอผมหวังดีครับ ผมไม่ได้ความปรารถนาดีจากไทยมันเฮ้ย ทุกคนเห็นอะไรปะหรืออาจจะคิดไปเองกลับมาก่อนดิอีกทีนึงผมเห็นมีคนขมวดคิ้วไม่ใช่มั้งคิดไปเองปะวะไม่นะเมื่อกี้เห็นแวบๆนึงนะไอคนแรกอะไม่นะอาจจะคิดไปเองอาจจะคิดไปเองอ่ะแบบตาคือตอนนี้ผมตาเริ่มลายแล้วเพราะว่าหลายรอบละครั้งที่หนึ่งกูว่านะ <laughs> มันเห็นอนาคตเลยอ่ะมันเห็น มันตอนนี้ตาลายจริงคือถ้าเกิดใครเล่นหลายๆรอบแล้วดูภาพมันดิภาพมันขยับแบบเฮ้ยปกติปกติอย่านะอย่าไม่ได้ อย่าไม่ได้ ดูว่าไม่มีอ่ะทำไมอ่ะเฮ้ยไอ้วัดบอสทำไมวะสองรอบแล้วยิ้มไหมยิ้มให้กับฉันหน่อยไม่หึงเลยกูหึงเล็กน้อยก็ดีนะ ไปปกติครับ ครั้งที่สอง วัดเฮ้ยอีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว เริ่มสงสัยละมันมาแบบนี้3รอบแล้วนะคือ ดูมือทุกคนดูมือปกตินะเห็นไหมปากใช่ไหมพอมันหลายคนโอ้ตาลายว่ะจ้องแล้วตาลายลองจ้องดูนะจะรู้ว่าตาลายเปิดจอใหญ่ๆแล้วจ้องดูเฮ้ยเหมือนกันเฉยใครวะอีก2คนดูดิ2คนสุดท้ายทำไมวะทำไมมันไม่3รอบถ้าผมไปนี่3รอบเลยนะผมก็เหมือนกันนะทุกคน what เอาจริงดิเกมตอนแรกนึกว่าจะมาชิวๆคอขยับไหมไม่มีนะทุกคนรู้สึกว่าคอเท่ากันหมดปกติ ขอบคุณครับ ไม่รู้ <laughs> เครียด เล่นมา20นาทีละตอนนี้เกม20นาทีแล้วปวดฉี่นะเมื่อไหร่จบเมื่อไหร่จบเฮ้ยเดี๋ยวมันเอามาอีกแล้วเนี่ยรอบที่4แล้วนะ อย่าดิ อย่าไม่นะอย่าไม่นะอะไรมันต่างกันวะเอ้ยเดี๋ยวนะทุกคนอ๋อโอ้โหเพิ่งเห็นดูดีๆขา แม่งเลยพูดได้คำเดียวแม่งเลยเอ้ยคันที่3ไปชื่นใจหน่อยครับไปครับรอบนี้นั่งขัดรอบนี้ผมเห็นละขัดสมาธิแบบตัวลอยได้เฮ้ยอย่าไปถึงท่าน้ำนนท์อย่าไว้ได้ถึงทางครึ่งทางครับก่อนถึงชานชาลาที่8รอบเฮ้ยรอบนี้หลับตารอบนี้หลับตาโอ้โหเริ่มยากว่ะเริ่มยาก ไม่มี เฮ้ยหลับตาวะนี่ไม่นะไม่นะผมว่าผมตาลายเปล่าเพราะว่าผมไปจ้องคนหลับตาแล้วผมมองคนเนี้ยผมทำให้ทุยทำให้มันรู้สึกว่าเหมือนเราหลับตาอยู่เลยอะไม่มีจอนะไม่มีว่ะไม่ชอบแบบนี้เลยรู้สึกว่ามันจะพลาดยังไงไม่รู้เฮ้ยเพราะว่าผมเห็นนะทุกคน เพราะว่าผมเห็นนะเฮ้ยเรือจะไม่ใช่ เรืออาจจะใช่ก็ได้หลับยิ้มเหรอคนนี้ปะวะไม่ชัวร์นะแขนยังไงแขน เฮ้ยเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแป๊บๆหยีเปล่าไม่หยีหมูบินไปแล้วหมูบินหลายรอบแล้วนะเป็นซูเปอร์แมนฉบับกินจุท้องอิ่มกินแซ่บปกติเอ้ยไม่ปกติโอ้โหชัดเจนกำหมัดกำหมัดกำหมัด กำหมัดเหรอ อย่าให้เห็นคันที่5แล้วเกินครึ่งทางมาแล้วมาดิรอบนี้มาดิถ้าอยู่นิ่งๆต้องหยุดอยู่นิ่งๆนะทุกคนครับเราจะได้เห็นว่าเขาทำอะไรมีปฏิกิริยาซ่อนเร้นอะไรหรือเปล่าดูขาก่อนขาคนนั่ง ปกตินะ ไม่นะขางอนไหมขาไม่งอน รอบนี้ดีครับกำหมัดไหมไม่กำหมัด โทรศัพท์อ่ะเฮ้ยผมเผ่ามีจงมีจรไม่มี หางขาไม่มีปกติครับปกตินะปกติข้างๆปกติยิ้มไม่ยิ้มแต่ผมไงยิ้มไม่ออกแล้วนะเครียด เกมคลายเครียดแล้วเนี่ยไม่มั้งไม่ผิดมั้งอาจจะปกติแหละยังไงวะ ไม่ต้องตะโกนนะถ้าเห็นแล้วไม่ต้องตะโกนนะเดี๋ยวเจ็บคอเพื่อความปรารถนาดีจากท่าน้ำนนท์ไม่มีเชื่อมั่นในตัวเองแล้วก็เดินไปต่ออย่าจะรอช้าว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว โอ้ย ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องท่าน้ำนนท์ด้วยครับผมแต่ที่จะเป็นไงไม่ตามนะหยอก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  ผมเชื่อรองเท้า เริ่มจะไม่ไหวแล้วนะทุกคนครับพอขึ้นคันที่5แล้วเฮ้ยทำไม EP แรกเล่นง่ายจังวะโอ้ยรองเท้าบูทรองเท้าบูทรองเท้าบูทอย่านะ ชัดเจนที่สุดขอแบบนี้ได้ไหมแบบถึงหมายเลข8เลยอะคันที่3ไปมีมาไหมเฮ้ยดูก่อนดูก่อนดูก่อนผมเห็น เอ้ยตอนนี้ ขอบคุณที่เชื่อใจหมายเลข4ผมอ้ายไม่แน่ไม่แน่ขอดูคนที่2ก่อนอาจจะเป็น ผมคนละทรงกันนะไปแบบความเร็วสูงเฮ้ยรอบนี้ผมตาดีแล้วเนี่ยผมไม่ตาดีไม่ใช่ตาเหล่นะไม่ใช่ตาเหล่นะ ไม่ใช่ตาเหล่ไปครับ เฮ้ยเช็คก่อนเช็คก่อนเช็คก่อนโอ้เหมือนกันเฉยเลยเวรกรรมเฮ้ยทำไมเอ้ยไอของง่ายๆถึงเหมือนกันอะไรของมันวะไม่อยากจะไปแบบไม่จับอะยิ้มไหมหรืออะไรยังไงงง เฮ้ยไม่ยิ้มว่ะเหมือนจะเห็นคนยิ้มแบบแวบผมเหมือนกันรองเท้าเหมือนกันเสื้อเหมือนกันอ้วนเหรอหรือเฮ้ยจริงๆเว้ยทุกคนเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ อ้วนกับผอมเหรอผมว่าคนนี้ ใช่มีปะ โอ้ อ้วนกับผอม มันมาแล้ว อ้วนกับผอมคอเอียงมีคอเอียง3 จังหวะ 2 จังหวะ2 จังหวะ เฮ้เฮ้สองจังหวะไงสองจังหวะ ไอ้ ปัญหาไม่ใช่อะไรปัญหาคือมันเอียงกันทุกคนด้วยสิสองจังหวะนะโอเคถูกครับ ดูดิดูกันดูกันมานึงนะเท่ากันวะ เท่ากัน ไม่อยากไปเลยพอไปแล้วมันผิดเลยดิทำไมครั้งแรกที่ผมเล่นดูมันง่ายจังวะ ไม่อยากเสียเวลา เหมือนกันความอ้วนความผอมเท่ากันแป๊บหนึ่งเท่ากันเท่ากันผมว่าเท่ากันอ้วนผอมเท่ากัน ตาไหมขาไหมหรืออะไรยังไงงงไม่มีนะไม่มีนะไม่มีตัวขยับถ้าขยับมันจะเห็นชัดกว่าขากระดิกไหมไม่เลยวะถ้าไปจะเป็นหมายเลขหนึ่งขึ้นมาจะทำยังไงเล่นใหม่สิครับ รออะไรล่ะผมว่าปกติ เพราะว่ามันเหมือนกันนะใช่ใช่ใช่เชื่อมั่นในตัวเองยับอาย อึ๊บ โอ้โห อย่าไม่โดอย่าไม่โด อย่าไม่โดอย่าไม่โด อย่าไม่โดอย่าไม่โดเอ้ยเอ้ยเอ้ยไม่มีนะ ไม่มีนะ คันที่7แล้วนะคันสุดท้ายรออยู่โอ้โห แล้วโอ้ยยิ้มไหมเช็คทีละคนดีกว่าทุกคนผมปกติถือโทรศัพท์เหมือนกันถุงเท้าขาความอ้วนกระโดดขาเหมือนกันหมดเลยมันเป็นไปได้ไงวะถามจริงผมถามจริงตอบตรงถามตรงตอบค้างแขนขาเฮ้ยไม่จริงนะ ยิ้มเหอะสักทีนะ อ้วนเท่ากันไหมเท่ากันอ้วนเท่ากันเนี่ยดูทีไม่มีใครวะ เอ้ยตรงไหนวะ จับตรงไหน ทำไมมันเหมือนกันหมดเลยวะ <laughs> ข้องใจแหละผมว่าเดี๋ยวขอเช็คขอดูก่อนดูเป็นทีละ step เลยนะเสื้อแขนยาวผมไม่มีไม่ยิ้มไม่มีอะไรสบายใจผมไม่มีถือมือถือเปล่าๆเราเช็คกันอันนี้เหมือนกันผมไม่มีถือมือถือเปล่าๆนะโทรศัพท์ปกติหนึ่งกล้องขาไม่กลางมือแขนเสื้อแขนยาวไม่กลมยิ้มยิ้มยิ้มเสื้อแขนยาวไม่กลมอ๋อ เฮ้ย จะหลอกได้อย่างไรกันเล่าเช้าเชียวไปก่อนเลยครับ คันที่8ชิง ตื้อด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 ื้อเดี๋ยวมันมืดแล้วมันมืดแล้วมันจะเล่นมุกกับเราแล้วไงล่ะรอบเนี้ยเฮ้ยทุกคน ทำไมเหมือนกันเลยสักเล็กน้อยไหมผมจอน เหมือนกันจอนเหมือนกันเฮ้ยโอ้โห จังหวะดีเดี๋ยวแป๊บนึงขอเช็คคนหนึ่งก่อนเพื่อความแน่ใจอาจจะมีคำคิ้วขมวดเหมือนกันไม่มีจังหวะโชคดีเหลือเกินนะ ดูให้ชัดดูให้ชัดแล้วนำไป ที่ท่าน้ำนนท์ หัวโลนหัวโลน หัวโลน ไปครับคนหรือหัวโมจิวะเนี่ย ไปดิของเราคือหัวโมจิใส่สาหร่ายนะที่ใช้แป้งของสตรอเบอรี่ครึ่งชั่วโมง50นาที ไม่ใช่3ครึ่งชั่วโมง33นาทีจุด50.789ชั่วโมงนี่ชั่วโมง เฮ้ยนาทีดิ Final Score ครับรอบนี้ไหนดูดิถึงเท่าไหร่กันแล้วเชียวเลียวหลังเฮ้ยยังไม่เห็นที่1เลยเหรอวันนี้เราเห็นหลายอันอยู่นะทุกคนแล้วมันต่างกันยังไงวะ3กับ4ฮะเดี๋ยว7กับ8ต่างกันปะเออ7กับ8มันต่างกันแต่3กับ4มันต่างกันยังไงอะอันนี้พนมมืออ๋อนี่โทรศัพท์แล้วยิ้มมันก็จะมี anomaly ที่แตกต่างกันได้ไหมทุกคนมันจะมี3กล้องนี่ไงมีกล้องเดียวแล้วขึ้นมาถ่ายรูปแบบกลับหัวแสดงว่ามันจะมีกล้องที่ถ่ายกลับหัวขึ้นด้วยนะสิต่างกันยังไงวะดูดิ23ต่างกันยังไงขาอ้วนเหรอช่างมันเถอะ <laughs> ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกับช่องท่าน้ำนนท์ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปหน้าจะเป็นยังไงไปติดตามได้คลิปนี้ปวดหัวครับปวดหัวเฮ้ยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม ชื่อเกมข้างบนนะอะไรไม่รู้แปลกๆเนี่ยบวกพลัส